To you.
ก็ตามธรรมเนียมเรานะครับ จะขอให้ทุกคนอวยพรแค่หนึ่งประเด็นสั้นๆ เพราะว่าเดี๋ยวเค้กจะไหม้ฉะนั้นแล้วก็ผมจะให้พี่แอดเป็นคนรองสุดท้าย แล้วผมก็จะช่วยเป็นพิธีกรสุดท้ายในการที่จะอวยพรนะครับ ก็ขออนุญาตเริ่มต้นเอาจากพี่เคก่อนแล้วกันพี่เคไหน
อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตให้พี่เขาเป่าก่อนได้ไหมครับ
เดี๋ยวจะ
ขอให้พี่เขาเป่าก่อนเลยแล้วก็ตามด้วย
Happy birthday to you เอามือปัดก็ได้ครับ เอามือปัดก็ได้ครับ เอามือปัดก็ได้ฮะ โอเค
เอาเลยฮะเลยฮะ
โอเค
นี่เรากำลังใช้เวลาภายในนะครับ
ไม่มีแรงเลยพี่ไม่มีแรงเลยนะเนี่ย
โอเค
พูดพร้อมกันดีไหมครับ มีความสุขมากๆครับ
มีความสุขมากๆครับ
สุขมากๆครับแล้วอาจารย์ครับ
ขอเชิญครับพี่เคครับ
ก็ขอให้พี่ๆทุกคน มีความสุขทุกๆวัน ทุกเวลาทุกเดือนทุกปี มีเงินทองไหลมาเทมา แล้วก็เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญเพื่อ เป็นครอบครัวที่ดี แล้วก็ช่วยสังคมให้ยั่งยืนต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ
ผู้อวยพรที่เศรษฐีตัวจริงนะฮะตั้งบริษัทของปูนซีเมนต์ไทยนะครับ <laughs> ขออนุญาตพี่ตุ้ยครับ
ขอให้พี่ที่เกิดในวันนี้นะครับ ขอให้มีความสุขสมหวังทั้งกายใจ และมีสุขภาพแข็งแรง ให้มีจิตอาสาที่จะช่วยกันทำสถาบันสร้างชาติให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
เชิญครับ พี่โต้งครับ
ครับก็ขอให้พี่ๆที่เกิดวันนี้เป็นวันเกิดนะครับ ก็มีความอ่อนเยาว์ขึ้นทุกวัน แล้วก็มีแต่ความสุขความเจริญที่สิ่งใดสมปรารถนานะครับเฮงๆรวยๆครับ
โต้งนี่เป็นคนดีมากนะอวยพรแบบนี้สำเร็จหมด พี่แดงหน่อย
ครับก็ขออวยพรให้พี่ๆทุกท่านที่เกิดในเดือนนี้นะครับ ขอให้คิดอะไรประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ขอให้เป็นกำลังสำคัญในการสร้างชาติไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ที่จริงใจมากที่สุดคนหนึ่งในแผ่นดินได้อวยพรไปแล้วขอให้เป็นตามนั้นพี่ปิงครับ
ก็ขอให้พี่ๆทุกคนที่ ในวาระที่ ยังเหลือจากวันเกิดในเดือนนี้นะครับขอให้มี สุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็สมตามปรารถนา ที่จะได้สมความปรารถนาทุกอย่างนะครับ Thank you ด้วยและเป็นสีเส้นตา
ขอบคุณครับ
แปลด้วยครับ <laughs> ฟังไม่รู้เรื่องเลยครับ
สุขภาพแข็งแรง
อ๋อสุดพูดจากหมอศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์ดังนั้นอวยพรให้สุขภาพแข็งแรงต้องแข็งแรงตามนั้นนะครับขอบคุณมากครับพี่วันนี่บุคคลพิเศษของพวกเราเลยนะครับพี่วันรุ่นสี่
ก่อนอื่นต้องสวัสดีอาจารย์ดรแดงและพี่ๆทุกท่านนะคะพี่วันนสชรุ่น4พี่วันอยู่ที่นี่มานานแล้วบอกเลยว่าพี่เข้ามาที่สถาบันที่นี่เข้ามาถูกต้องแล้วค่ะเพราะที่นี่อาจารย์จะสอนให้เราเป็นคนดีคือคนดีคือคนที่เห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตนนะคะสิ่งอันนี้พี่จำไว้เลยว่าดีแท้งามแท้จริงแท้ที่นี่นะคะส่วนสุดท้ายก็คือขอให้พี่ทั้งสามท่านเนี่ยขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะคิดสิ่งใดสมดังความปรารถนาด้วยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
พี่จ่าบทำไมไม่ออกมาไม่มาอวยพรคนอื่นเลย ขอเชิญพี่มรุตครับ
ครับ
หมอมรุตเนี่ยอธิบดีนะครับสาธารณแพทย์แผนทุกแผนและก็กระทรวงสาธารณสุขครับ
ครับขอบคุณครับก็ขอให้พี่ๆที่เกิดในเดือนนี้นะครับจงร่ำรวยเงินทองทรัพย์สิน ลาภยศสรรเสริญและก็สุขภาพดีตลอดปีตลอดไปครับโชคดีครับ
ขอบคุณครับ
พี่ตู่นี่มหาเศรษฐีตัวจริงในประเทศไทยแต่จิตใจงามมากกว่าเงินอีกเงินเยอะแต่ว่าใจงามกว่าเยอะเชิญพี่ตู่รุ่น7
ขอบคุณอาจารย์นะคะที่อวยพรให้เสมอเมื่อตอนเมื่อพบกันค่ะ แล้วก็ขออวยพรให้พี่ๆที่เกิด วันนี้นะคะ วันนี้ถือว่าเป็นเดือนมหามงคลสำหรับพี่ๆเลยนะคะ เป็นวันเกิด ก็ขอให้พี่ๆที่มาอยู่ที่นี่ถือว่าพี่เป็นคนดีเลยนะคะ ของประเทศชาติ ก็อยากจะให้พี่ ทั้งสามท่านสี่ท่านนะคะค่ะ ใช้ความดีตรงนี้ อยู่สร้างชาติแล้วก็ช่วยสร้างสถาบันให้เป็นกำลังสำคัญของประเทศไทยต่อไปค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
พี่หมูมาหน่อยพี่หมู อวยพรประโยคนึงแล้วก็พี่จ่าบต่อด้วย
ครับขอบคุณอาจารย์เด่นครับ ก็เนื่องในโอกาสวันเกิดของพี่ๆทั้งสองนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับขออวยพรให้ทั้งสาม นะครับประสบความสำเร็จและความเจริญยิ่งขึ้นไปขออายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างนะครับขอบคุณมากครับ
พี่หมูนี่เป็นคนที่เป็นผู้นำจริงๆเลยนะ พี่ชวนเพื่อนเพื่อนทำตามหมดเลยสุดยอดเลยพี่หมูครับรุ่น11พี่เอนี่ก็ CEO รุ่น11ของเราที่เราภาคภูมิใจนะพี่เอช่วยสาดอาบน้ำมนต์ใส่พวกนี้ให้แข็งแรงนิสัยดีเหมือนพี่หน่อย
ครับ ผมก็ขอให้พรอันประเสริฐที่พี่ๆทุกท่านนะครับ ได้ ให้ไว้นะครับ จงเพิ่มพูนเป็นร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่านะครับขอให้พี่ทั้งสามท่านจงประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานสุขภาพแข็งแรงนะครับ รวมถึงครอบครัวนะครับขอให้กิจการงานการเจริญรุ่งเรืองมากๆอายุยืนอยู่คู่กับพวกเรา123 ปีครับขอบคุณครับ
พี่จากนี่เป็นเสาหลักที่ช่วยพวกเรามากเลยนะอยู่รุ่น 4นอกจากตัวเองเรียนหนังสือจบด็อกเตอร์จริงตอนนี้อีกไม่นานจะได้ด็อกเตอร์กิติศักดิ์จากมหาลัยนเรศวรและวันที่รับพระราชทานวันนั้นเนี่ยนะครับพวกเราอย่าลืมไปนะเพราะว่ามหาวิทยาลัยให้พระเจ้าอยู่หัวด้วยให้พระราชินีด้วยแล้วก็ให้ท่านวอและให้พี่จากนะครับขอให้พี่จากมีโอกาสได้อวยพรให้คนเขาเป็นคนนิสัยดีๆเหมือนพี่อีกคน
ก็บอกว่า ชีวิตที่ดีเก่งกล้าที่พี่ๆอยู่เพื่อสร้างชาติจะเป็นชีวิตที่มีความสุขที่สุด ขอให้ได้รับสิ่งดียิ่งยิ่งขึ้น เพราะว่าชีวิตเราอยู่เพื่อสร้างชาติค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่เอครับ พี่เอนี่เป็น เสาค้ำจุนพวกเราทุกคนใครทำท่าที่จะอ่อนแอนี่อย่าลืมมาใกล้พี่เอผม
ครับก็ในวาระครบรอบคล้ายวันเกิดปีนี้นะครับ ก็ขออวยพรให้พี่ทั้งสามท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ทั้งกายและใจนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ แล้วก็มีแต่ความสุขปราศจากความทุกข์นะครับ สิ่งสำคัญครับ ขอให้สุขสมหวังนะฮะในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คนที่เราพวกเราทุกคนเห็นเป็นเอกฉันท์ว่าเป็นผู้นำของรุ่นที่ยอดเยี่ยมและไม่รู้ทำไมพวกผมทำบุญมาเยอะขนาดนี้ถึงได้ประธานรุ่น 12 ดีขนาดนี้เหมือนกับประธาน CEO เช่นกันนะครับประธานรุ่นของเราเป็นที่ภาคภูมิใจมากเพราะพวกเราได้รู้จักได้ใกล้ชิดไปเรื่อยๆพี่จะไม่อยากที่จะจากพี่คนนี้เลยครับพี่แอดครับท่านอดีตปลัดกระทรวงคมนาคมครับ
พี่ๆได้อวยพรกันไป ครบแล้วจำไม่หมดนะและพยายามจำว่านะฮะงานหนึ่งที่เห็นชัดมากเลยว่า พี่ๆที่เป็นวันคล้ายวันเกิดนะ วันนี้ได้มาอยู่ท่ามกลางคนที่ดี อยู่ท่ามกลางคนเก่งแล้วก็คนกล้า นะซึ่ง พี่แดนเนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่สร้างกลไกนี้ขึ้นมานะครับ ผมว่าเราเป็นคนโชคดีนะ งั้นก็ขอให้พรทั้งหมดที่พี่ๆได้อวยพรให้พี่ๆนะครับนะฮะทั้งหมดเลยนะฮะคูณ2นะฮะคูณ2ครับพี่เลยนะครับขอให้มีความสุขครับพี่
คนสุดท้ายที่จะอวยพร ในฐานะ ที่ผมเนี่ยทำประวัติศาสตร์พิเศษคือตั้งแต่ที่เกิดมาคงไม่มีใครอวยพรพร้อมกันเยอะขนาดนี้ ฉะนั้นพวกเราเนี่ยมาด้วยใจอยากจะอวยพรให้พี่มีกำลังเข้มแข็งในชีวิตนะครับผมจะพูดประโยคเดียวที่วันนี้ผมพูดกับรุ่น 11 ที่เขาประชุมกันผมบอกว่า ผมพูดว่าความรัก และความรักในความสัมพันธ์เนี่ยนะครับมันทำให้มนุษย์มีความสุข ความสัมพันธ์ทำให้มีความสุข การอยู่ในชุมชนที่ดีทำให้เราเกิดความสุข และสิ่งที่ผมสอนอย่างนี้มาเรื่อยๆเนี่ยนะครับ เมื่อไม่นานนี้ฮาร์วาร์ดทำวิจัยชิ้นหนึ่งเพิ่งตีพิมพ์ ผมประทับใจมากเมื่อคืนอ่าน เขาบอกว่าไงรู้ไหมเขาบอกว่า ความสุขเกิดจากการฝังตัวแน่นในสังกัดหลักแห่งชุมชน ไม่ใช่แค่ไปลอยๆอยู่นะ อยู่ข้างในชุมชนที่ดี เนี่ยเกิดความสุข แล้วก็วิจัยมาแล้วว่านี่คือเรื่องจริง ผมจึงกราบเรียนพี่ๆทุกคนนะครับ ที่เกิดในช่วงนี้ที่พี่อยู่ในชุมชนที่หายาก เพราะเราคัดสรรคนที่เป็นคนจริงใจ คนดีเก่งกล้า และรวมตัวกันไม่ใช่หลวมๆรวมตัวกันด้วยใจอุดมการณ์เป็นชุมชนที่ดี ภาษาฝรั่งของ paper นี้ก็บอกว่า embedded community คือฝังเข้าไปอยู่ในชุมชน ไม่ใช่แค่อยู่ขอบๆแต่เข้าไปในชุมชนและพี่จะเกิดความรู้สึกว่าทำไมมันเกิดความสุขเขาพบว่าหมดโลก คนมีความสุขคือมีชุมชนที่ดีสังกัดจริงๆ และเข้าไปลึกอยู่ข้างใน ก็ขอให้พี่มีความสุขอยู่ในชุมชนนี้ในปีต่อๆไป ให้มีความแต่ความสุขแท้จริงในจิตใจที่พวกเรานั้นทุกคนก็อยากให้พี่มีครับ Happy Birthday ครับผม
ครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณอาจารย์แดนครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ